สบายดีพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้อง ฝั่งลาว สบายดีพี่น้องฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยเนาะ <laughs> สลากมานเล็กๆก็เว้าก็เกิมเพิ่มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สลากะ มีเมนูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาทุกคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองสลาพากินคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สลาพาเข้าครัวเนาะก็สิเป็นเงาเนี่ยเพราะว่าเฮาเฮ็ดกินตอนแลงๆพี่น้องเอ้ย นี่ขอ ขอล้างครกก่อนพี่น้อง น้ำล้างครก มาทุกคน มื้อนี้กะสิพามาเฮ็ดแกงเห็ดพี่น้อง ขอเปิดแก๊สก่อน เปิดแก๊สขึ้นก่อนพี่น้อง เมนูแกงเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ สลัดก็สิใส่ ใส่ข้าวเบือเอาน้ำข้าวเบือลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเราจะมาใส่เห็ดพี่น้องนี่ นี่แกงเห็ดขอนพี่น้อง แกงเห็ดขอนเนาะ อยู่บ้าน บ้านสละสิเอิ้น เห็ดบดพี่น้อง แต่ฟังพังพี่น้องเพื่อน พัง พี่น้องเพื่อนบ้านเฮาจะเอิ้นเห็ดขอนเนาะ แกงเห็ดขอน แต่บ้านสละจะเอิ้นเห็ดบดเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ สละก็กำลังเริ่มเนาะกำลังเริ่มแกงพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ มาพบพ้อเส้นเก่าเส้นเคยกับ หม้อเก่าหม้อเดิมพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ดอันนี้ก็สิเป็น มะเขือเขือ ใส่มะเขือเขือนำพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้ก็รอให้หม้อเฮามันผดก่อนพี่น้อง จะมาแกงใส่ผักสะอมหรือว่าผักคะอะไรพี่น้องเอ้ย แต่เครื่องปรุงสิเป็นเกลือแป้งนัวหรือว่า ปลาแดกเอียงกะสละกะ ปรุงใส่กับน้ำ น้ำข้าวเบือเลยเนาะกับน้ำ น้ำแกงแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็มีแต่รอให้ หม้อผด รอให้หม้อผดรอให้เห็ดสุกก่อนพี่น้อง มาเฮาก็มาปิดฝาไว้ก่อน พาก็พาหม้อกันน้อยกว่าหม้อเลยพี่น้องไปปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่หม้อเฮาก็เริ่มผดเริ่มฮ้อนแล้วพี่น้อง เริ่มผดเริ่มฮ้อนแน่แล้วเนาะ สบายดีเด้อสบายดีทุกคนเนาะที่เข้ามาหาเบิ่งหาชมคลิปสลาเนาะมื้อนี้ส่องสลาพากินพี่น้องได้เมนู แกงเห็ดขอนจ้ะทุกคนจ๋า มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดพี่น้อง
เอาหมูไปแกงที่ไหนเฮ้ย
มาพี่น้องบัดนี้ หม้อเฮาก็เริ่มผดแล้วเนาะ สลาจะมาตักปูปวกออกพี่น้องเอ้ย ปูปวก มันเป็นปูปวกเนาะบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากหยัง มันก็จะมาคอยตักออกน่าสิเป็นจากข้าวเบื่อพี่น้อง สละแกงใส่ข้าวเบื่อเนาะ นี่หม้อเฮาก็เริ่มพดแล้ว สละสิมาใส่ ใส่ หมูแดดเดียวลงพร้อมพี่น้อง ใส่หมูแดดเดียวนำเลยเนาะ
ออกมาไว้ไว้
มาทุกคนหม้อพดแล้วเนาะตอนนี้เนาะเฮาก็จะมาใส่ หมูแดดเดียวพี่น้อง เอาหมูแดดเดียวลงนำ เติมความแซ่บความนัวพี่น้องเพิ่มความมัน ใส่หมูแดดเดียวลงไป มะเขือเขือเฮาก็สุกแล้วเนาะ มะเขือเขือมะเขือเขือ มะแข้งเขาเอิ้นหมากอีหยังวะสลาก็บ่ฮู้เนาะ นี่ทุกคน บัดนี้ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาใส่ผักสะอมพี่น้องเอ้ย เอาผักสะอมลงไป บ้านสลาเอิ้นผักคะพี่น้อง สะอมเอิ้น อยู่พี่น้องฝั่งนี้จะเอิ้นผักผักสะอมเนาะแต่แต่บ้านสลาสิเอิ้นผักคะพี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ผักคะลงไปเนาะ แกงเห็ดขอนพี่น้อง หรือว่าเห็ดบดแกงเห็ดบดใส่กับผักคะ ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้แหละพี่น้อง เมนูง่ายๆเนาะ เมนูง่ายๆจ้าทุกคนมื้อนี้สละพากินมื้อนี้กะ ข้าวคั่วมื้อนี้เมนูง่ายๆจ้า แต่ก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้หน้าตาประมาณนี้จ้าทุกคนจ้า เอาเนาะทุกคนมาเฮานี่ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องจ้า ผักเฮาก็เอาลงข้าวเดียวมันก็ยุบเลยเนาะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วทุกคน ใครที่เขามาหาเบิ่งรับชม คลิปสาวหลาช่องสาวหลากาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สาวหลานี่ด้วยจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้ได้เมนูแกงเห็ดขอนพี่น้องเอ้ย เมนูแซ่บๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แน่นอนจ้าทุกคนฝากติดตาม ช่องสลาในเด้อจ้า ช่องสลาพากินพี่น้องเอ้ย ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพอกันคลิปหน้าเมนูหน้าทุกคน บ๊ายบายเนาะทุกคนเนาะ